ใช่อยากอธิบายมาก แต่ว่าแบบว่าคิดว่าโอเค เดี๋ยวก็รู้เลยหรือว่าใช่หรือว่าผิดเอ้ยเอ้ย
แล้วเวลาที่ เอ้ยเอ้า
<laughs> ก็แบบว่าเราอยู่กันในกลุ่มของเราอยู่สนิทกันอยู่แล้วค่ะ ตอนนั้นพูดไม่ได้แต่ตอนนี้พูดได้
พูดไม่ได้ เออ
ก่อนหน้าที่มีข่าวว่า
อ๋อ
ยังไงมันเก็บ
สาวสาวบกมาตั้งนาน
ใช่ คือจริง ๆ ก็สนิทกับพี่เขาเหมือนที่หนูบอกเลย แล้วก็มีเกริ่นเรื่องโปรเจกต์นี้ด้วย ว่าแบบว่าหนูสนใจไหมที่จะมาเล่นเป็นแบบ ยังบอกไม่ได้ว่า
เออ
<laughs> ก็นะคะก็มันชื่อว่า Vamp the Series ใช่ค่ะ
อ่า
ก็ใช่ก็เก็บโปรเจกต์นี้มานานเหมือนกันค่ะ
อืมแล้วอึดอัดไหมกับการที่อธิบายไม่ได้เต็มปากเต็มคำว่า
ใช่อยากอธิบายมาก แต่ว่าแบบว่าคิดว่าโอเค เดี๋ยวก็รู้เลย
แล้วเวลาที่เขาพูดถึงสาวบกกับ พี่ไมค์เนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกหนูก็แบบ เอ๊ะ ใคร ใครใคร
เออ
เอ๊ะ เพราะว่าอาจจะเยอะ มีเยอะ
เออ
มีเยอะอยู่ค่ะใช่
ไม่ไปถึงพี่ไมค์
หมายถึง
ไม่
พี่ไมค์เขามีเยอะเหรอ
เออ
ไม่ หมายถึงชื่อนี้
เออ่
ใช ใช่ค่ะ ก็เลยแบบว่าอ๋อแต่ว่าพอมันมาถึงหนูเยอะๆ
เออ
หนูก็เลยแบบว่า เอ้ย อยากพูดอะ อยากพูดว่าจริง ๆนะ
อืม
มัน
มีงานนะ
มีงานนะ แต่จริง ๆอะก็เป็นพี่น้องกันที่สนิทค่ะ ที่คอยแบบว่าไปเล่นไอซ์สเกตกันอะไรอย่างงี้ค่ะ
เออ
หรือว่าแสดงว่าก่อนหน้านี้คิดว่าเป็นบิลกิน บอกเหมือนกัน
หรือว่าใช่ หรือว่าผิด
เอ้ยเอ้า
เอ้ยเอ้ย
จริงๆพอมันเกิดการพอคนชูดมาที่เราเราได้คุยกับพี่ไมค์ไหมว่ามันจะยังไงหรือว่าจะต้องเก็บงำความลับตลอดไป
เออ
ไม่ ก็บอกว่า เราก็พูดเลยว่า โอเค ก็เป็นพี่น้องกันจริง ๆ ค่ะ ก็แบบว่าเราอยู่กันในกลุ่มของเราอยู่สนิทกันอยู่แล้วค่ะ
อย่างตอนนั้นมันมีข่าวไปไหมคนจับตามองเราไหม
อืม นิดหน่อย นิดหน่อย แต่ก็พูด ตอนนั้นพูดไม่ได้แต่ตอนนี้พูดได้ <chuckles>
พูดไม่ได้ เออ
แล้วพอได้มาร่วมงานพี่ไมค์จริงๆเป็นยังไงบ้าง
โอ้ พี่เขาเก่งค่ะ เก่งมาก เป็นนักแสดงที่เก่งแบบ พี่เขาเคยไปฮอลลีวูดมาด้วย เรารู้สึกว่าเราก็อยากไปตรงนั้นด้วย ก็คอยปรึกษาว่าทำไงถึงได้ตรงนั้น แล้วเขาก็คอยแบบว่าให้โอกาสตลอดเวลาค่ะก็
แล้วเห็นความทุ่มเทของเขาไหมโปรเจกต์ของเขาคือแบบทุ่มเทสุดๆทุ่มทำทุกอย่าง
โอ้ มากๆ วันนั้นหนูไปถ่าย pilot อะค่ะเขาทำทุกอย่างทุกอย่างเลยแบบว่าเขาอยู่หน้ามอตลอดเวลา
เออ เออ
แล้วเขาก็จะเดินมาบีบว่าจะเอาแบบนี้แบบนี้แบบนี้
เออ
พอหนูต้องมีเลือดใช่ไหม ไม่ใช่เลือดธรรมดาด้วยนะ เลือดตรงนี้หยดตรงนี้ตรงนี้ เขาทำเองหมดเลยค่ะ
ไอ้ทำเองนี่คือเขาอยากลงทำเองเขาเซ็ตลง
เก่งมากค่ะ
<laughs> ถามเขาไหม
หนูถาม
เออ
พี่เขาบอกว่าเป็น tactic ที่เรียนมาจากตอนที่ไปเมืองนอก เวลา
อ๋อ
รีบก็ทำแบบนี้ใช่ เพราะว่าวันนั้นจริง ๆ หนูมีเวลาถ่ายไม่เยอะ เพราะว่าหนูติดคิวเยอะมากๆๆๆแต่ก็อยากมาแจมนิดนึงใน pilot ใช่ ก็เลย
พอรีบปุ๊บพี่ไมค์ต้องลงมือเองเลย
ลงมือเองเลย
<chuckles> แต่เขาทำให้ทุกคนเลยค่ะ ใช่ๆสวยๆ
จริง
ครับก็
เท่ๆแบบ <chuckles>
สายตาเราได้ใช่ไหมดูสายตาเราดิ
ได้ไหมอะ
นะ
น่ากลัวน่ากลัว
น่า กลัว
<chuckles> เอ้า <laughs>
จริงๆพอมาอยู่รวมกันความยากง่ายมันเป็นยังไงบ้างเพราะคิวแต่ละคนก็คือ
แต่ว่าเรา เทปทั้งนั้น
โอ้ทุกคนเก่งมากจริงๆตอนแรกก็กดดันเพราะว่าเหมือนที่หนูบอกว่าเวลาหนูน้อยแล้วหนูแต่ละซีนที่วันนั้นอ่ะพี่เขาวางให้หนูเล่นแบบว่า กรี๊ด
ค่ะ
แล้วร้องไห้
อืม
ตอนนั้นเลยต้องทั้งกรี๊ดทั้งร้องไห้แบบเนี้ยเอ๊ะ <chuckles>
เออ
หนูแบบว่าพี่หนูจะทำได้หรือเปล่าพี่เขาก็บีบให้ฟังหนูทำสมาธิแป๊บหนึ่ง action โอเคได้เลย
แต่เขาชื่นชมเราว่า one shot The Miracle
ใช่หนูแบบว่าจริงเหรอพี่แค่แบบอวยหรือเปล่า <laughs> พี่เขาบอกว่าจริงๆทุกคนชื่นชมหนูมากว่าแบบว่าตอนที่หนูกลับแล้วทุกคนบอกว่าโอ้เด็กสมัยนี้เก่งมากๆแบบแป๊บเดียวทำงานแป๊บเดียวแล้วก็ตั้งใจมากๆเด็กก็โอ้ขอบคุณค่ะก็เป็นกำลังใจ
เออเออ เออ
อีกเพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเก่งเก่งเลยรู้สึกว่าต้องพัฒนาอีกเยอะค่ะ
จริงๆมันสับสนของเราสามเรื่องสามแบบสามสไตล์
สามเรื่องสามรส
คนละโลกเลยนะสามเรื่องสามคนละโลก
ณตอนเนี้ย
สนุกดีค่ะรู้สึกว่านี่แหละค่ะนักแสดง
หมดเลยนะ
โอ
นี่แหละค่ะนักแสดงที่ต้องไปลองหลายๆหลายๆอย่างหลายๆแบบแล้วก็
้
เราจะได้เติบโตค่ะเพราะว่าถ้าเราห่างหายจากกล้องนานอะเรากลับมาเราก็จะตื่นกล้องเหมือนเดิมแล้วก็เริ่มใหม่ค่ะ
อย่างเรื่องนี้มันแตกต่างกับสองเรื่องที่เราแสดงยังไงบ้าง
โอ้ ยูเรนัสก็ได้ดู trailer ไหมคะก็ค่อนข้างแบบว่า
ค่อนข้างที่จะแบบ
อู้
ล้ำ
อวกาศ
อวกาศแล้วก็
โหดพอสมควรเลย
ก็คือคนละโลกหมดเลยอ่ะ
คนละโลก
ใช่แต่ก็จริงๆต้องขอบคุณยูเรนัสกับปิ่นภักดิ์นะมันทำให้หนูแบบว่าได้รับ เทคนิคการแสดงหลายๆแบบใหม่มากๆค่ะซึ่งหนูก็เอามาใช้ในวันนั้นที่ถ่าย pilot ด้วยใช่ แต่ก่อนจะเป็นคนที่กังวลกับการร้องไห้แต่ตอนนี้แค่ อินกับตัวละครอ่ะก็มาแล้วค่ะใช่
แต่ว่าการแบบการแสดงหนูก็แบบ ทุกคนชื่นชม
เออก็ขอบคุณค่ะขอบคุณจริงๆก็จะคอยพัฒนาพัฒนาตลอดค่ะ